ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี พวกเราทั้งหลาย หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรจะมาฝาก นอกจากธรรมะ เรียกว่าปฏิสันถาน การต้อนรับ หลวงพ่อก็ใช้ธรรมะเป็นเครื่องต้อนรับ ธรรมะมันมีหลายอย่าง อย่างที่พระพุทธเจ้า ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ มากมาย แต่ว่าสิ่งที่มากมายเหล่านั้น การที่จะเป็นประโยชน์นั้น ก็เป็นประโยชน์เฉพาะส่วนเล็กๆน้อยๆทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่า เราเปรียบเหมือนกันกับคนที่เขามี อาหารเยอะๆ มีข้าวเป็นยุ้งเป็นฉาง มีกับข้าว มีอาหารสารพัด มากมาย แต่เวลาจะรับประทานนั้น เอามาทีเดียวหมดไม่ได้ ต้องเลือกเอารับประทานเอาวันนี้จะรับประทานอะไรวันนั้นจะรับประทานอะไร อย่างนี้มากก็จริงแต่ว่า ส่วนที่เป็นประโยชน์แท้จริงคือการที่ อาหารนั้นได้มาเปิบใส่ปาก เรียกว่าคำเดียวนั่นแหละ ฉันใดก็ดีธรรมะแม้จะ 84,000 ธรรมขันธ์ พระองค์ก็ย่อลงมาในตัวของคนนี้ เรียกว่ากายกับจิต ไม่ได้มีนอกเหนือไปจากนี้ เพราะอะไรเพราะว่าไม่ว่าพระองค์จะแสดงธรรมที่ไหนหรือว่าแสดงธรรมข้อใด ก็จะต้องสอนกายกับจิตสอนมนุษย์มนุษย์ก็คือกายกับจิต เพราะฉะนั้นตัวมนุษย์นี่จึงเป็นตัวที่รองรับคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือเรียกว่ารับรองรับธรรมะ ทีนี้ธรรมะ ที่จะกล่าวในวันนี้ก็คือความซื่อสัตย์ความสุจริต ความซื่อสัตย์สุจริตนั้นมันมีอยู่สองประการ ซื่อสัตย์สุจริตในภายในจิตใจ ซื่อสัตย์สุจริตต่อในการกระทำการกระทำเขาเรียกว่ากายกรรมสามวจีกรรมสี่อะไรก็ว่าไปตามนั้น ก็มีเรียกว่าสุจริต ถ้าหากว่าตรงกันข้ามก็สุจริตก็เป็นทุจริต ทุจริตก็คือความโกง ความเท่ลักการขโมยการยักยอก การที่ กระทำผิด เรียกว่าเป็นสิ่งที่ ผิดธรรมะเรียกว่ากายไม่สุจริตแล้ว แต่ถ้ากายสุจริตก็คือเมื่อ ได้ทำลงไปแล้วก็มีความซื่อสัตย์มีความสุจริตอะไรต่างๆเหล่านี้ ความซื่อสัตย์นั้น มันเป็นประโยชน์มากมายมหาศาล ถ้าหากว่าประเทศใด มีความซื่อสัตย์ คือมีความซื่อสัตย์แล้ว รักกฎหมาย ก็อยู่เย็นเป็นสุข หลวงพ่อได้มาดู อย่างประเทศที่แคนาดาก็ได้มาดู อะไรต่ออะไรก็เคารพกฎหมาย เคารพกฎหมายมันก็เลยไม่มี การฉ้อโกงมีก็บ้างก็เล็กน้อย ไม่มากมายอะไร แล้วก็สามารถอยู่กันได้อย่างมีความสงบสุข หรือว่าไม่ว่าประเทศใดล่ะถ้าหากว่ามีความสุจริตแล้วก็ต้องอยู่เป็นสุข อันนี้เขาเรียกว่าซื่อสัตย์สุจริต และ ซื่อสัตย์สุจริตที่แท้จริงลงไปที่จิตใจของเรานั้น ซื่อสัตย์ต่อการปฏิบัติธรรมะ เพราะว่าการปฏิบัติธรรมะนั้นเราเอาถึงว่าการปฏิบัติสมาธิ การปฏิบัติสมาธินั้น เราปฏิบัติไปอานิสงส์ก็เกิดขึ้น พระพุทธเจ้าตรัสว่าให้ทาน100 ครั้ง ไม่เท่ารักษาศีลครั้งหนึ่งรักษาศีล100 ครั้ง ไม่เท่าทำสมาธิครั้งหนึ่งนี่คืออานิสงส์ ทำไมจึงยกให้สมาธินั่นน่ะมีอานิสงส์มากเพราะว่าสมาธิเนี่ยสามารถผลิตพลังจิต เมื่อผิดพลังจิตแล้ว พลังจิตก็สามารถควบคุมจิตใจได้ คนเราเมื่อควบคุมจิตใจได้แล้วเนี่ยธรรมะก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อทำสมาธิแล้วเกิดพลังจิต บุญก็ดีวาสนาก็ดีบารมีก็ดีไปรวมกันอยู่ที่พลังจิตนั่นแล้วก็เก็บไว้ในจิตใจของบุคคลผู้นั้น เมื่อสามารถ ทำสมาธิได้ก็มีพลังจิตเมื่อมีพลังจิตได้ก็สามารถควบคุมจิตเมื่อสามารถควบคุมจิตได้ก็ปฏิบัติธรรมได้ธรรมะก็หลั่งไหลเข้ามา คนที่ ไม่ได้ปฏิบัติสมาธิ มีความไม่มั่นคงเนี่ยก็ทำความดีได้ยาก แต่ผู้ที่มีสมาธิมีความมั่นคงแล้วก็ทำความดีได้ง่ายสวัสดี
สาธุ